ดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆทุกคน ผมเด็กชายนนทกรสุขพร้อม จะมาแนะนำเรื่องโครงการลดความอ้วนด้วยสามอ อที่หนึ่ง ออกกำลังกาย เพื่อนๆควรออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาทีหรืออาทิตย์ละ สาม วัน เพื่อให้สุขภาพและร่างกายแข็งแรง อที่สอง ออาหาร เพื่อนๆควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยยึดหลัก สอง หนึ่ง หนึ่ง คือ ผักสองส่วน เนื้อสัตว์หนึ่งส่วน แป้งหนึ่งส่วน และเพื่อนๆเห็นตัวอย่างขนมเหล่านี้หรือเปล่า เป็นขนมที่ไม่มีประโยชน์ มีแต่ไขมัน เพราะฉะนั้นเพื่อนควรรับประทานให้น้อยๆ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ สาม ออารมณ์ เพื่อนๆควรจะควบคุมอารมณ์ไม่ให้เครียดมากจนเกินไป เพราะถ้าคนเราเครียดก็จะหาวิธีแก้ความเครียดหลายวิธี เช่น ดูหนัง ฟังเพลง ออกกำลังกาย แต่เพื่อนๆที่เลือกวิธีแก้ความเครียดโดยการกิน ก็จะส่งผลให้เพื่อนๆกลายเป็นโรคอ้วนไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆ จากที่ผมได้แนะนำโครงการลดความอ้วนด้วยสามอ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้แนวทางปฏิบัติกันนะครับ และสุดท้ายนี้ผมขอให้เพื่อนๆสุขภาพดีและแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับ ขอบคุณครับ